ChinYoung Studio
เราอยู่ไหนกันเนี่ย
มีหมูฝูงใหม่มาขึ้นเขียง
ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก เขามุ้งมิ้งแต่สตินะ
ต้องมีทางหนีจากที่นี่
ไม่มีทางหนี ความหวังเดียวคือปลดปล่อยตัวเองด้วยความตาย โอ้ยดาบปากไม่เป็นมงคล
กองทัพของข้าคุปปากุมบาและตัวอะไรก็ไม่รู้ เราจะไปถล่มอาณาจักรเฮ
บาวเซอร์บุกมาแล้ว
ผมไม่กลัวหรอกผมทำได้หมดแหละเพื่อนน้องชาย
เราจะช่วยเขาให้ได้
Yes พลังเพลง
ว้า
อยากโดนก็จัดให้จะมันเลยเว้ย
พร้อมแล้ว ซิ่งกันเลย
ลุยเลย โอ้ยจบไป
เฮ้ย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  เฮ้ย The Super Mario Bros. Movie ห้า เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์